คะ คำถามนะคะถ้าจดทะเบียนแล้วหย่ากันยังไงก็ต้องแบ่งคนละครึ่งใช่ไหมคะคือกรณีจดทะเบียนสมรสมันจะมีสินสมรสค่ะมันจะมีสินสมรสเพราะฉะนั้นคุณก็ดูว่าตอนที่จดทะเบียนสมรสอ้าวเตรียมเปิดกล่องนะฮะเตรียมเปิดกล่องนะขอบคุณเจ้าของกล่องนะฮะอีก2นาทีนะขอบคุณมากนะคะป้าแป้ขอบคุณมากติดตามป้าแป้ไปนะจับมือป้าแป้ไปในกรณีที่จดทะเบียนสมรสมันจะมีสินสมรสค่ะมันจะมีสินสมรสเพราะฉะนั้นคุณก็รีเช็คไปเลยว่าตั้งแต่คุณจดทะเบียนสมรสกับสามีมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เกิดมาร่วมกันเกิดมาร่วมกันทำมาร่วมกันซื้อที่ด้วยกันซื้อบ้านด้วยกันซื้อรถด้วยกันรับผิดชอบร่วมกันถือว่าที่เกิดขึ้นในช่วงที่จดทะเบียนสมรสเป็นสินสมรสแบ่งครึ่งบางคนอยากจะหย่ามากเลยเบื่อหน้ามากเลยสลักหลังท้ายใบหย่าว่าไอ้ที่สินสมรสของฉันอะให้ลูกถ้ามีลูกลักษณะนี้มันก็มีค่ะแบบนั้นก็มี ไม่ต้องไปแบ่งอะไรแล้วเราขมวดไปเลยทรัพย์ของฉันสินสมรสในส่วนของฉันฉันให้ลูก อยากจะไปเต็มที่แล้วลักษณะนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นกรณีที่จดทะเบียนสมรสถ้าหย่ากันแบ่งคนละครึ่งค่ะถ้าเขาแบ่งไม่แบ่งให้คุณคุณก็ร้องได้ค่ะเพราะว่าสินสมรสต้องครึ่งหนึ่งนะสินสมรสต้องครึ่งหนึ่งสินสมรสมันร่วมกันนะคะมันร่วมกันตั้งแต่วันที่จดทะเบียนสมรสจนถึงวันที่แยกจากกันนะว่ามันมีอะไรที่งอกเงยขึ้นมาบ้างในภาพของทรัพย์สินนะเพราะว่าถ้าจดทะเบียนสมรสมันจะมีสินสมรสทีนี้ในกรณี